งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านดอนไชย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 โรงเรียนบ้านดอนไชย ตั้งอยู่เลขที่ 127 หมู่ 6 ตำบลหงาว อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 59 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 11 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายจิราวุฒิ เกตนิ่ม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนไชย วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ การดำเนินงานตามกรอบการบริหารงาน ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานจากแหล่งต่างๆ อันได้แก่หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการเรียนรู้ผ่านระบบทางไกลผ่านดาวเทียม และมีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาเป็นแบบบูรณาการ เพื่อใช้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการใช้รูปแบบการสอนด้วย DLTV การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning การสอนแบบบูรณาการสอดแทรกเนื้อหา โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง รวมทั้งปลูกฝังคุณธรรม ค่านิยมที่ดีงาม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ไว้ในทุกวิชา นักเรียนสามารถใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาในการเรียนรู้ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตร มีการปรับปรุงระบบสารสนเทศของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ และมีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลด้านเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง มีการนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา มีการศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการด้านงานวิชาการ จัดกระบวนการจัดการเรียนรู้โดยถือว่าผู้เรียนสำคัญ มุ่งจัดการศึกษาให้มีคุณภาพและมาตรฐาน มีการวัดและประเมินผลของนักเรียนทุกห้อง ทุกระดับ ด้วยการพัฒนาโปรแกรมระบบงาน ต้าเดฟ สำหรับระดับประถมศึกษา และโปรแกรมต้าชายฮูดสำหรับระดับการศึกษาปฐมวัย มีการบริหารจัดการด้านบริหารงานบุคคล การบริหารจัดการด้านงบประมาณ การบริหารจัดการด้านบริหารทั่วไป มีการจัดทำแผนพัฒนาโรงเรียน จัดสภาพอาคารเรียน อาคารประกอบการ สนามเด็กเล่น รวมถึงบริเวณที่จอดรถภายในสถานศึกษา ให้สะอาด ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนทุกคนมีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมอย่างเท่าเทียมกัน ร่วมกันสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้เกิดแก่นักเรียน ให้เป็นบุคคลที่สมบูรณ์ สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา พัฒนาศักยภาพเด็กให้ได้รับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามศักยภาพ สร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับนักเรียน มีการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น จัดระบบการคัดกรองนักเรียนยากจนเพื่อขอรับทุนการศึกษา สำหรับนวัตกรรมการบริหาร ได้นำมาใช้ในการบริหารโรงเรียนบ้านดอนไชย มีรูปแบบการบริหารจัดการโรงเรียนที่มุ่งสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การบริหารจัดการคุณภาพด้วย Five Square Model สุขทั่วกันตามแนวสุจริต 3 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย เริ่มพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ที่มีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้อำนวยการสถานศึกษา พัฒนาตนเองและวิชาชีพในการเข้ารับการอบรม ประชุม สัมมนา ศึกษาดูงาน ร่วมกับหน่วยงานต้นสังกัดและเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ผู้อำนวยการสถานศึกษา มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และมีวิชาชีพมาแก้ไขในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีการรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำไปสู่การปรับปรุงและพัฒนา